นี้หามุงเรียบร้อย แต่ว่ายังบ่ทันได้เอาขึ้นบ่
แม่น โดย เพราะว่าไม้บ่พอไม้บ่เพียงพอแหละ
อืม
ทางเพิ่นเอามาให้ก็ทางบ่อจันก็พอดีพอแต่โครงหลังคา
โอ
โดย
้บัดนี้ยังเหลือแต่ไม้พื้น
แม่นไม้บุกะบูชาแล้วเจ้าพ่อเจ้าแม่เอ้ยปกปักรักษาลูกหลานได้ว่ะ
อืมๆ
นางผุดสดีนี่แล้วเพิ่นให้เพิ่นฮ้องกลางค่ำกลางคืน
โดย
ให้เจ้าพ่อเจ้าแม่น่ะมากล่อมลูกให้นอนได้ว่ะบ่ให้มีแนวตอกแนวซูนบ่มีแนวมาหลบมากวนแหละก็ปักธูปลงหัน
อืม
แล้ว ย่างมาแป๊บหนึ่งไปอาบน้ำลูกก็หัวสิอีกสะออน
สบายดีกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องใน FC ที่น่าฮักกันเบิดสุขุสุคนคือเก่า พ้อๆกันมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านบ่าวพัดเพิ่นเนาะก็สิเข้ามาเยี่ยมมาหาเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง <laughs> หลังจากที่ว่าเวลาบ่ค่อยได้เจอกันเนี่ยโอ้ยหลายมื้อหลายวันเลยเนาะก็คิดฮอดหมู่เพิ่นหลายทุกคนได้มื้อนี้ก็ได้เข้ามาเยี่ยมมาหาถามข่าวถามคราวเพิ่นเนาะคือทางแม่น้องมวยเพิ่นก็โอ้เบิ่งแต่ในคลิปเนาะก็ข่าวดีเข้ามายั่วๆเลยว่าซั่นเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเข้าไปทักทายสบายดีทางบ่าวพัดเพิ่นก่อนพอมุกดาบ่ได้อยู่ก็โอ้เนาะกระต๊อบกระแตบเพิ่นก็ถือว่าเกาะเกยออกมาเรียบร้อยว่าซั่นเนาะโดยเอ้าไปเบิ่งไปชมนำกันได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยโธ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยย่างไอ้เนาะมากันแล้วเบิดเลยโอ้คักเอ้าอยู่นี่บ่ซะนี่เนาะมีหยังนี่เอ้าสบายดีเด้อโดย
สาวมุกดาป้าสาวมุกดา
เอ้า ฮะ ฮะ
ก่อนสิถามบ่าวพัดให้บ่าวพัดขอถามก่อน
<laughs> จังได้
บ่าวพัดขอถามแหน่
อ้าวนี่ไม่ก่อนนี่ไม่ก่อนเออเอาคือว่าแต่ตกมุกตกใจแท้นี่เป็นจังไดเดี๋ยวนี้
โดย เอา ของคาใจมาตั้งแต่โดนๆเลย
จังได
สาวมุกเอ้ยให้บ่าวพัดถามแหน่
ว่า เออเอา
เป็นจังไดอันไปขี่เครื่องบินหั่น
โอ้ย <laughs> ว่าแล้วก็อย่าหัวเนาะทุกคน
บ่าวพัดเลยเห็นบ่าวทายืนถ่ายรูปแอคเก๊กหล่ออยู่ในเครื่องบินน่ะโอ้ยว่ะสาวมุกดาเพิ่นขี่เครื่องบินไปได้เฮ้ยว่ะแม่น
เออ <laughs> โดยกะป้าบอกได้คำเดียวเนาะคันสิว่าแล้วกะเฮาก็คนบ้านนอกเนาะ
แม่น
ขึ้นเครื่องครั้งแรกในชีวิตว่าอันบ่าวพัดได้เนาะย้าน
เป็นจังได๋สาวมุกดามันบ่ได้แบบคึกคืนคือรถเฮาบ่
บ่มีแต่แบบว่าตอนที่ช่วงเครื่องบินแล่นขึ้นน่ะ
เพิ่นสิขึ้น
มันสิตกใจตอนนั้นเพราะว่ามันสิขึ้นสูงแล้วก็วูบลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงสินะแล้วพอได้ขึ้นในช่วงแล้วมันก็สิแบบนิ่งไปเลยบัดนี้ช่วงกำลังขึ้นแล้วมุกดาตกใจบ่อยากเห็นหยังเลย
โอ้ บ่
<laughs> รับ
อยากแนมบ่อยากหยังเลยแม่นบ่
บ่อยากแนมหยังเลยแล้วก็มีจุดหนึ่งเนาะแบบช่วงเครื่องบินกำลังสิขึ้นพอดีสาวมุกดาก็เบิ่งในมุมข้างล่างเนาะ
โดย
บัดนี้ช่วงเครื่องบินมันกำลังพลิกช่วงบัดนี้มันก็ถึงช่วงที่สาวมุกดาก้มเบิ่งพอดีเครื่องบินมันก็เงี่ยงไปนะเอ้าบ่ท่าว่ะเจ้าอย่างเงี่ยงเครื่องบินมันเงี่ยงมานำเฮาได้นี่ว่ะอยู่ซื่อๆว่ะ
โดย
<laughs> กระโตแข็งไปเลยเด้อบัดนี้ <laughs> อยู่ซื่อๆ
ปกติบ่จักว่าเครื่องบินมัน
แต่แท้มันก็เงียงสไตล์ของมันอยู่แล้วแบบว่าอันนั้นหั้นนะบัดนี้บัดถึกมอจอแบบช่วงที่มุกดาผัดกำลังส่องมึงกับบ่าวทานะข้างล่างนะโดดอ้าวบ่าวทาว่าเครื่องบินมันเงียงนำเฮาได้นี่ว่าอยู่ซื่อๆ
เอียง แม่น โดย
<laughs> จะว่า คนทั้งข้างน่ะเขาหัวเนาะก็คนบ่เคยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ย้านเนาะ
แม่น
ย้านแล้วก็ หลังจากนั้นมาก็โตแข็งมาเลย
โอ
บ่พัดเลย้
ครั้งแรกบ่สาวมุกดา
ย้าน ครั้งแรกในชีวิตเลยมาถือว่าไป
โดย
ไทยครั้งนี้ก็คุ้มบ่พัดเลย เครื่องบินก็ได้ขี่
เพราะว่าติดตามคลิปสาวมุกดาไปกินหยัง กุ้งภูเขาไฟบ่
กุ้งภูเขา
แล้วจะไปขีดบุ่มโลด
เฮ็ดเป็นตาย้านเนาะ
แม่น
ว้าให้กว่าภูเขาระเบิดว่าซั่นเนาะ
โดย
ว้าคุ้มบ่พัด
มีจักคนสาวมุกดาไปนำกัน
ไปนำกันฮะ
โดย
ไปหาคน ไปอยู่ราชบุรีแล้วก็ หามื้อหลังจากนั้นกลับจากราชบุรีก็แยกทางกันบัดนี้มุกดาบ่าวทาน้องสาวก็กลับมากรุงเทพ
โดย
วิทย์จากกรุงเทพก็มาต่ออุดร และอีกสองคนทางน้องสมหวังเพิ่นก็ไปหา
โดย
FC เพิ่นบัดนี้
โดย
โดยแต่ว่าเป้าหมายแรกๆน่ะคือไปบ่อนเดียวกัน <laughs> จบจากนั้นก็คือแยกไปแยกลาบัดนี้
แม่น ป้า ว่าเฮ้ยสาวมุกดาเพิ่นไปจั่งใดเฮ้ยว่าเพิ่นบ่ได้มาหาเฮาดอกว่าบัดนี้พากันเว้ากับเมียแล้วก็พากันเบิ่งคลิปแล้วก็โอ๊ยว่าอยากเห็นตอนเพิ่นขี่เครื่องบินเด้ว่ะ
ป้าเห็นบ่อันเบิ่งคลิปหามุกดาบ่ได้ถ่ายหลายเด้เพราะมุกดาย้านหั้นก็กั้นใจถ่ายเด้นะ
โดย อืม โดย
แล้วก็ไปสอนสู่เพิ่นฟังแล้วเพิ่นหัวคันสิว่าแล้วก็ครั้งแรกเนาะถ้าว่ามีครั้งต่อไปมันก็จะบ่นั่นดอกเพราะว่าเราบ่เคยชินเพราะว่า
แม่น
เคยขี่แต่รถเนาะ <laughs> เคยขี่แต่รถแล้วก็โอ้ก็เลยเป็นตาย้านแหน่ทุกคนเลยเนาะเป็นตาตกใจ
แม่น โดย
คันขึ้นแรกๆนี่โอ้คันเป็นโรคหัวใจวายนี่บ่กล้าขึ้นแหน่ประพัดเด้
แม่น
แบบว่ามันขึ้นวูบลงก็วูบลงไปนี่เลยเดะ
แบบ คันสิเป็นคนแบบกลัวความสูง
อา
ก็ สิบ่ได้
ถ้าว่าเราขึ้น
โดย
มุมสูงได้เลยงนเมฆขึ้นไปน่ะ
แม่น
ได้ที่เลยบัดนี้
มันไปเสมอแม่นบ่
นิ่งเลยบัดนี้ เสมอเลยบัดนี้นิ่งเลยมันสิเป็นตาย้านแต่ช่วงเราขึ้นตอนแรกแต่เครื่องบินมันสิวูบขึ้นวูบลงบัดนี้นะ
คนที่เพิ่นขับ
ฮะ
อายุเพิ่นสิประมาณจักปีขับเครื่องบินนี่
โอ้จังว่าเด้อบ่พัดเด้อบ่เห็นคนขับ
บ่เห็นบ่เอ้า
บ่เห็น <laughs>
มันเป็นคนละห้องบ่สาวมุกดา
อันแบบว่าคล้ายๆว่าเพิ่นอยู่ทางหัวเนาะแต่ว่านี่ก็เข้ามามีประตูเข้าประตูแล้วก็เข้าทางหลังเลยซี้แล้วบัดนี้ทางหัวมันก็สิประตูกั้นซี้นะ
โอ้ คันผู้เฒ่านี่สิขับบ่ได้เนาะเพิ่นต้องเอาแบบคนสุขภาพแข็งแรงแบบ
แม่นๆๆๆ
บ่มักเป็นวิ่งเป็นเวียนเนาะแบบเพิ่นก็ต้องกวดร่างกายคักแน่
แม่น แม่
พวกไปนำเครื่องบินเนาะโดย
นๆๆ แม่นๆโอ้ถือว่าคุ้มหลายบ่พัดเอ้ยไปไทยครั้งนี้เนาะโอ้ในชีวิตนี้ก็อันนี้แหละ
แม่น
บ่เคยคิดได้ว่าสิแบบมีผู้ใหญ่เพิ่นให้โอกาสไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาบ้านเมืองบ้านอื่นเมืองเพิ่นเนาะ
โดย แม่น
มันยากหั้นนะบ่พัดเอ้ย <laughs> พอไปนี่ก็ป๊า ไปสุดขีด
โดยไปหลิ้นน้ำไปหลิ้นหยังโอ้ยเห็นสาวมุกดาไป
<laughs> โดยไปสุดขีดโดย
โดย
ไปพุ่นกับเบิ่งคลิปทั้งพี่อยู่ใด
แม่นทั้งพี่ก็เบิ่งคลิปสาวมุกดาตลอด
เออ <laughs> โดยเบิ่งทั้งพี่เนาะโอ้ยได้ยินข่าวนั้นนี่มาก็ดีมุกดีใจน้ำลายเนาะ
โดย โดย
พอดีว่ามื้อนั้นเราก็ได้ถามไปแล้วนี่เพิ่นก็ได้มาเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น
อ๋อแล้วเป็นทางใดทางพื้นมันได้ซะนี่
ยังขาดทักพื้นสาวมุกดาเอ่ย
ยังแป้นบ่
ยังแป้นกับไม้ตรงอันนี้
ไม่เอาไม้ 48นี่
ไม้ตรงอันนี้โดย
มันต้องใช้ไม้48บ่
48คือกัน
โอ้
โดยยังขาดตัวนี้แหละ
ยังขาดแต่ไม้พื้นกับไม้
เพราะว่าตัวนี้เราจะเฮ็ดห้องนอน
อืม
อยากย้ายออกอยากย้ายห้องนอนมาอยู่นี่อยากเอาห้องบูชาขึ้นพุ่น
โอ้แต่ว่าคือตอนนี้หามุงเรียบร้อยแต่ว่ายัง
โดย แม่น
บ่ทันได้เอาขึ้นบ่
โดย เพราะว่าไม้บ่พอไม้บ่เพียงพอแหละ
อ
ทางเพิ่นเอามาให้กะทางบ่อจันกะพอดีพอแต่โครงหลังคา
ืม โอ
โดย
้ บัดนี้ยังเหลือแต่ไม้พื้น
แม่นไม้ตรงกับแป้นแล้วก็ผาประมาณอีก3แผ่นนี่มั้ง
กับไม้แป้นเนาะ โอ้ยังอีกผ้าไม้เหี้ย
โดย 3 แผ่น
พอผ้าไม้เหี้ย3แผ่นโอ๊ยกลัวได้บ่พัดเอ้ย
เฮามีแล้ว3แผ่น
โอ้เพราะว่าสิมาตื้มอีกอ้อๆๆๆอือๆ
เพราะทั้งนั้นเฮาบ่ได้แอ้มโดยทั้งนั้นเฮาบ่ได้แอ้ม และสิแอ้มเอาแต่ห้องนี้เนาะ
อืม
และห้องนั้นแหละสิปาหลวงเลยเฮ็ดเป็นผนักไว้
โอ
กับทอดเมียนแล้วก็แล้ว
้ โอ้ซั้นบ่
แม่นแอ้มแต่ห้องนอนนี่ก็สิประมาณห้องหนึ่ง2แผ่นก็ประมาณ6แผ่น
อืม อืม
เพราะเฮามีแล้ว3
โอ้
โดย
อันนี้ก็ยังดีที่ว่าเข้ามาแล้วตัวนี้เนาะและยังเหลือแต่ไม้แป้น
โดย แม่น
กับไม้ 48
กับ ไม้ตรง
ไม้ตรงก็คือไม้48 บ่
นะไม้ 48โดยไม้นี่คือกับ
ไม้ต้องใช้ไม้48บ่ล่ะวะเนาะ
แม่น
โอ้
ต้องเป็นไม้ 48ไม้นี่ล่ะ
โอ้ๆๆๆ อื
โดย
มของจั่งซะอันนี้ ฮะ
คอกแบ้
<laughs> คกแบ้
แม่น
แบ้น้อยหรือแบ้ใหญ่
แบ้น้อย
<laughs> เออจะมาเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้บัดนี้ฮึ อา โอ้ไปไสบ่ได้เลยเดะนี่
แม่น
กลึบเข้านี่แม่นอยู่ได้เลยเดะนี่
ไอ้มั่มเอาไปผึ่งนี่ลูกอะ
อาโธ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ผึ่งคันหัวเด้อ
เอ้าก็ถือว่า เรียบร้อยเนาะทางเทิงหลังคอกหลังคาเพิ่นโอ้ดีมุกดีใจนำเด้อบ่าวพัดเอ้ยเนาะ
โดย
ห้องคอกห้องครัวเพิ่นเฮ็ดคักแท้เนาะสูงเติงเยิงคักปานหยังอันนี้เนาะ
กะแม่นทั้งเฮากะยังบ่ได้มุงยังบ่ได้หยังก็เลยเอาเฮ็ดฮ้านแม่นก่อน
โอ้โอ้ๆ
เพราะว่าเพื่อ กันแบ้กันหมา
อ
เพืราะว่าถ้าสำเร็จก็สิเฮ็ดเรือนครัวออกไปหั่น
ม โดย
สงสารได้ยกย้ายไปพุ่น
โอ้
โดย
เป็นได้ทางผู้มีอันหยังเข้ามาแล้วบ่หรือ
ยังสาวมุกใด
ยังบ่มีหยังเลยแม่นบ่
มีแต่สิเฮ็ดรั้วไว้
โอ้รั้วนี่คือแบบว่า เป็นเสาไม้บ่หรืออิหยัง
เสาไม้เฮาตัดพอแล้ว50หลักแล้ว
ป๊าเสาไม้เรียบร้อย
โดย
โอ้ คันแอ้มเด้ซะ
แอ้มนี่เฮาก็ยังบ่มีพังเบิ่ง
อืมคันได้คันเราได้นี่ได้หน้ามักจับยังดีเนาะ
โดยว่า แม่นก็คันบ่แม่นน้ำมักจับก็ไม้สังไพก็โอเค
อืมๆ อืม
โดยไม้สังไพก็คือสิได้เพราะเฮาก็ยังบ่มี
โอ้
โดย
แล้วไม้สังไพรอยู่แถวนี้มีอยู่บ่ซั้น
ไม้สังไพรนี่ก็สิก็แถวข้างดินหั้นก็หลายเดะสาวมุกดา
โอ้เราต้องได้ซื้อเพิ่นบ่
ก็ต้องได้ขอซื้อนำเพิ่นโดยก็บ่รู้ว่าลำเท่าใด
อืม อืมอือ
เพิ่นก็สิขายให้บ่เห็น2-3สวน
โอ้
โดย
ซื้อนี่คือซื้ออยู่ใกล้สวนเลยบ่
แม่นซื้ออยู่ใกล้ดิน
ใกล้อันใกล้ดินเลยหั้นล่ะวะเนาะ
แม่น
โอ้
อยู่ใกล้ดินเลย
โอ้ อืมๆ โอ้คักแล้วบัดนี้บ่พัดเอ้ยเป็นจั่งใดอันนี้เราบ่ทันได้เอาขึ้นเนาะ
โดย อันนี้เราก็
แล้วก็ยังนอนอยู่พู้นอยู่บ่
เอาขึ้นบ่ได้
โอ้
เพราะว่าเพิ่นเว้าขอโทษนำเพิ่นอยู่ใต้ตีน
อืมเพราะเรา
เพราะว่าเพิ่นอันนั้น
ต้องเฮ็ดตัวนี้แล้วก่อนแน่เนาะ
ต้องเฮ็ดตัวนี้แล้วเราก็จะย้ายมานอนพี้เอาตัวนี้ขึ้นพู้น
อืม
แล้วก็ยัง เครื่องของเพิ่น
โอ
พวกตัว้เก่าแบบเทียนทันเราก็สิได้ปะ
อื
เพราะว่าเราขึ้นใหม่เราก็สิได้ตั้งใหม่
ม โอ้ๆๆ
ก็สิได้ไปซื้อถอกซื้อเทียนใหม่ก็บ่รู้ว่าสิซบเท่าใด
อื
เพราะว่าเป็นเทียนของแท้
ม เทียนของแท้เลย
เพราะว่าตัวเก่าน่ะเพิ่นหักเพิ่นหยังแล้วเราย้ายมาแม่นหยังทับ
เทียนเล่มใหญ่บ่หรือเล่มน้อย
เล่มประมาณอันนี้แหละ
โอ
เทียนขอ้งแท้
โอ้ๆแล้วบ่ได้ฝันหยังบ่
โดย ก็ อันนี้ก็คือเมื่อคืนนี่ถือวันศีลเนาะเมื่อคืนนี่จักค่ำเมื่อคืนนี่
14บ่
เนาะ
เนาะ
เพราะว่าลูกสาวน่ะไห้เบิดคืน บ่ได้อยู่บ่ได้นอนปงก็บ่ได้เฮ็ดแนวใดก็บ่ได้ตั้งแต่กลางเว็น
อืม อืม
พอดีบ่าวพัดเด้ เอาธูปมาจูดเมื่อคืนนี่เนาะ
โดย
เด้ บ่าวพัดหม้องจูดธูป เทิงหัวบ่อนนอน
โดย
บ่าวพัดก็เลยเอาธูปกลับมาแล้วก็มาเอิ้นใส่เพิ่น
โอ้เอามาห่มก่อนเด้อ
บ่าวพัดก็ปักธูปไว้ไปอาบน้ำคราวหนึ่งก็ลูกหัวสิอิกสะอ้อย
เอาโอ
แล้วก็ลุกมาแล้วก็ลิ้นปงเมี่ยงก็ได้บัดนี้
้ อืมอะอย่ามาห่มก่อนอย่ามาห่มก่อน
โดย หลังจากว่าจูดธูปแล้วบ่าวพัดก็อาบน้ำก่อนเด้อว่ะ แล้วก็แม่เพิ่นก็ปงไว้แล้วก็ลิ้นผู้เดียวเบิดคืน
โอ
แม่น้ บ่าวพัดก็เลยบอกว่าโอ้ยว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่เอ้ยลูกน่ะบ่ได้ปะบ่ได้ถิ่มแล้วว่าบ่ได้ลืมบุญคุณ
โดย
แต่ลูกน่ะยังบ่มีหม้องวางว่าบ่มีหม้องบูกะบูชาแล้วเจ้าพ่อเจ้าแม่เอ้ยปกปักรักษาลูกหลานได้ว่า นางผุสดีนี่แหล้วเพิ่นให้เพิ่นฮ้องกลางค่ำกลางคืน
อืมๆ
ให้เจ้าพ่อเจ้าแม่น่ะมากล่อมลูกให้นอนได้ว่า
โดย
บ่ให้มีแนวตอกแนวซูนบ่มีแนวมาหลบมากวนแล้วก็ปักธูปลงหัน
อืม
แล้ว ย่างมาแป๊บหนึ่งไปอาบน้ำลูกก็หัวสิอิกสะอ้อยผู้เดียว
โอ้
แม่เพิ่นก็ปาได้แม่เพิ่นก็ไปอาบน้ำก็ปาเพิ่นลิ้นผู้เดียวอยู่ในมุ้งเพิ่นก็ลิ้น
โอ
แม่น
้โอ้
อันนี้ก็บ่าวพัดว่า มาคิดแล้วโอ้ยว่าเพิ่นอยากให้บูชาบ่ว่า
อื
แล้วเราก็บ่ได้ลืมแต่ละมื้อนะเราก็นึกอธิษฐานอยู่
ม อ
ตั้งใจภาวนาอยู่
ื ม
อันแล้ว
โดย
บ่แม่นหม้องไตได้ลูก
<laughs>
อันแล้วจุเจ้านี่ ข้อยบอกหลายเทื่อแล้วเดะ
โดย อืม
โดย อันนั้นน่ะแพงกว่าส่ำลูกแพงกว่าฮอดลูกพู้นใด
อ๋อ
แม่น
อ๋อนับถือเพิ่นเนาะ
สาวมุกดา แม่นบ่าวพัดนับถือว่าเพิ่นใหญ่กว่าบ่าวพัดแล้ว
อืม อ
เพราะเพิ่นืสูงส่งเพราะบ่าวพัดก็รับมาจากเพิ่น
ม โอ้
กะบ่าวพัดบ่ได้ตั้งใจถือเอง เพราะว่าบ่าวพัดก็ไปสิกมานำเพิ่น
อืม
โดย
แล้วอัน วันพระวันพรนี่เคยอันนั้นอยู่บ่
วันพระวันเจ้านี่คันว่าเป็นหอเป็นหยังเราก็ ตั้งใจอธิษฐานออกไปนอนอยู่ห้องนี้เลย
อื
แม่น
ม
เราก็มาจำศีลภาวนาอยู่พี้
โดย
โดย
เคยแบบเห็นเพิ่นอยู่บ่แบบนี้ขออนุญาตเคยติ
เห็นแต่ ปัจจุบันนี้บ่าวพัดก็เห็น
ปัจจุบันนี้ได้
แม่นจั่งว่าบ่าวพัดอยากเอาเพิ่นขึ้นบูชา
โอ
เพราะว่าทางนางทางอันที่ปกปักรักษาที่บ่าวพัดบูชามานี่ก็คือว่าเป็นองค์หญิง
้ องค์หญิง
แม่น
เคยเห็น
เป็นผู้หญิงโดย
อุ๊ย
กะบ่าวพัดก็ไปถือมานำเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าเป็นของผู้หญิง
อ๋อ
โดย
แล้วพอบอกคร่าวๆได้บ่แบบเห็นบ่หรือว่าเข้าความฝันบ่พัด
กะบ่าวพัดเห็นโดยเฉพาะ
ตัวจริงเลย
แม่นเห็น
อ๋อตัวเห็นเพิ่นนี่ในช่วงเวลาของวันศีลบ่
แม่น ช่วงในเวลาบ่แม่นวันศีลก็อาจเห็น
โอ้ปัจจุบันนี้ก็เห็น
แม่นเพราะว่า
แล้วขึ้นมาพี้ได้เห็นบ่
บ่าวพัดแบบ ว่าตามตรงบ่าวพัดแบบสิคล้ายๆแบบ จิตแบบสื่อสารได้
อื
แม่นบ่าวพัดเว้าตามตรง
ม โดย
บ่ได้ว่าเห็นแต่เพิ่นก็หมวดแบบที่โลกไผโลกมันบ่าวพัดก็เห็น
เอาแล้ว
บ่าวพัดเว้าตามจริง
เจ้าก็เว้าข้อยขนหัวลุกแล้วบัดนี้
แม่น
<chuckles>
แบบคนที่อยู่โลกคนละโลกกับเราบ่าวพัดก็เห็นได้
เห็น ขึ้นมาอยู่ในนี่เคยเห็นบ่
มองเห็นได้ เคย
อ๋อเป็น
แต่บ่าวพัดแบบบ่ได้เคยโอ้เคยลมกัน
อืม
แม่น
บอกอันนั้นลักษณะเพิ่นได้บ่ว่าพัดแบบเพิ่นมีลักษณะรูปทรงแบบใด
แบบที่อันนั้นน่ะก็คือคนปกติ
โอ้
ก็คือคนเรา
คือคนเราเลยแม่นบ่
แม่น
โอ้
คือคนเราปกติก็เฮ็ดจั่งใดก็คือคนเรานี่แหละ
มีจุดแตกต่างอยู่บ่
อันเพิ่นนะ
โดย
ก็จุดแตกต่างก็คือแบบ คล้ายๆแบบเพิ่นสิ เราแนมเบิ่งนี่ก็เป็นคนเราแต่ว่าบัดเพิ่นสิไปแล้วเพิ่นแบบหายแวบๆไปบาดเดียว
โอ
แม่นแตกต่างก็คือบ่ได้ย่างแบบเรา
้
คือสมมุติว่าเราเห็นยืนอยู่คือต้นกระทันนี่
โดย
บัดเราแนมเบิ่งคักๆแล้วมันบ่เห็น
โอ
แม่น้
แล้วช่วงที่ว่าเห็นเพิ่นนี่แบบใส่ชุดเก่าบ่
เป็นหมวดผีหรือว่าเป็นหมวด
อันนี้แหละที่ของศักดิ์สิทธิ์ปกปัก
อันนี้เปลี่ยน
เปลี่ยนบ่
แม่น
โอ้
อันนี้เพิ่นสิเปลี่ยนบางทีเพิ่นก็ใส่ชุดขาว
โอ
บางทีเพิ่นก็ใส่ชุดเขียว
้ โอ้
แม่น
สองชุดนี้บ่
แม่น
โอ้ชุดขาวกับชุดเขียวว่าซั่นเนาะ
เพิ่นใส่สองชุดแต่ว่ายามเราขึ้นบูชานี่เราใส่ชุดขาว
อืม
ใส่ชุดขาวแต่งหน้าแต่งตา
โอ
ทาปาก้ทาคิ้ว
โอ้
ทาแก้มแดง
บ่พัด
แม่นเรื่องจริง
เห็นเลยแม่นบ่
แม่น
แล้วคนทั่วไปนี่ซะบ่พัดที่ว่าเห็นโลกภายนอกคนทั่วไปที่ว่าบ่แม่นแบบ
คน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาน่ะ
คนทั่วไป แบบใด
แบบคือบ่าวพัดสื่อสารได้แบบนี้นะ
ผี บ่าวพัดเห็น
<laughs> อ้าวคันได้เว้าแล้วก็เว้าให้มันสุดเลยเนาะอืม
เห็น ตั้งแต่บ่าวพัดไปผู้หนึ่งผู้เดียวนี่ก็เห็นก็คันช่วงเห็นนี่ก็ตอนประมาณอยู่12โมงกลางเว็น
อุ๊ย
12โมงกลางเว็นนี่บางทีก็ไปหม้องใดภูมิแข็งๆก็เห็น นอกจากหั้นก็ประมาณอยู่ในระหว่าง5โมง6โมงแลง
บ่ได้เห็นตอนดึกตอนหยัง
บ่
ตอนเว็นเลย
คันแม่น
อา
คันเป็นตอนดึกก็มีแต่มื้อบ่าวพัดย้ายขึ้นมานั่นตอน12โมงกลางคืนนั่น บ่าวพัดเห็นย่างขึ้นไปนี้
อ๋อ
ก็มื้อว่าบ่าวพัดว่าไปกลับคืนมาแล้วเอาแมวมาให้นั่น
โอ้
โดย
ตัวจริงๆเลยนี่
แม่นแต่ว่าอันตอนที่บ่าวพัดนั่นลุกมาเหี่ยวนะเว้าขอโทษนะบ่าวพัดเห็นเป็นโต บัดบ่าวพัดไปนอนว่าแบบเสือบๆนอนแล้วคล้ายๆว่าเอาแมวมาถิ่มให้
โอ
เอ้าลูกแมวนี่ว่าก็โยนมาบักแฮงๆหนึ่ง
้ โอ้ๆ
ลุกมาหาน่ะบ่มีแมว
โอ
โดย้ ผู้ที่ตื่นมื้อเช้ามาก็เป็นมื้อของเลขออกวันจันทร์กับผู้ที่เลขออกมื้อนั้นน่ะ54 แม่น
ป๊า ดโธ่คือคักคือแน่แท้ล่ะบัดนี้
มื้อ แม่นมื้อบ่าวพัดย้ายเลย ก็มื้ออันเลขออกกระต่าย
โอ้
ออกอัน08
อืม
08กับ48น่ะ
โดย
ติดๆกันน่ะมื้อนั้นบ่าวพัดก็ผัน
โอ
โดย้ มื้อครั้งแรกน่ะผันว่าเพิ่นเอากระต่ายมาให้ ก็เพิ่นก็ออก08
ป๊าคือคักคือแน่แท้ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยู่บ่
แม่น บ่าวพัดนี่บ่ได้เสี่ยง
เออ
โดย
เสียดายเดะเนาะ
แม่น
เทื่อหน้าบ่เสี่ยงบอกสาวมุกเด้อ
แม่นกามันมีบัตรตรงบัตรคิว
<laughs> โอ้เป็นช่วงเนาะ
แม่นเป็นช่วง
อื มแต่ว่าคันช่วงแบบนี้นี่มันอยากจะแน่นอนเดะบ่พัดเนาะ
แม่น
แล้วคนอันที่ว่าสื่อสารจิตได้แบบนี้น่ะบ่ได้เป็นตาย้านบ่
เฮาก็ปกติ
อ๋อ
แต่เฮาก็ยังถามหลายๆคนว่ามีคนเคยเห็นคือเฮาบ่ แต่ไผก็บอกว่าบ่
อืม
แม่น
เราเคยเห็นแรกๆนี่เคยคิดแบบเป็นตาย้านอยู่บ่
เห็นแรกๆนี่บ่าวพัดคิดย้าน
อืม
ย้านสาวมุกดาเอ้ยย้านเว้าเรื่องจริงเลยย้าน
อืม
แต่ว่ามื้อลงเห็นแรกๆนี่ เพราะว่าช่วงที่บ่าวพัดไปหับอันนี้มา ไปหับปึบมา บ่าวพัดก็มาอยู่เรือนแม่ อยู่คำซัน โดย มาอยู่เรือนแม่อยู่คำซันแล้วก็เอาเมียแล้วได้เอาผู้นี้แหละ บ่าวพัดเอาผู้นี้
อืม
ผัวนี้ออกจากบ้านแล้วมาเอากับผู้นี้
โดย โดย
เอากับผู้นี้ปึ๊บ แต่ตอนบ่าวพัดโซ ตอนบ่าวพัดหนี้จากบ้านบ่าวพัดยังโซได้
โอ้ซั้นบ่
โซแบบ เป็นบ้าเป็นป่วงเป็นงัวอันนี้บ่าวพัดหักไป
อื
แม่น
ม
ก็มาเอากับเพิ่นผู้นี้แล้วก็แฮ่งเป็นหนักกว่าเก่า
โอ้ซั้นบ่
แล้วก็กลับคืนไปหาแม่ โดยแม่ก็ไปปิ่นไปปัวมาแล้วก็ มาหับอันนี้
อืม
โดย แล้วก็เห็น ก็คิด คิด
โอ้
เพราะว่าอยู่โรงเลื่อยหั้น ตอนอยู่โรงเลื่อยน่ะบ่าวพัดก็เห็น ตอน
อืม
อยู่โรงเลื่อยหลัก10นี่
แสดงว่าเห็นตลอดเลยตัวนี้
นั่งอยู่ในหัวเรือ มันมีเรือห้างแบบเรือหมวดที่เขาแก่ขนแห่ขนทรายเด้เรือเล็กใหญ่ๆนั่นเด้
อืมๆ
ว่าพอได้เพิ่นก็นั่งหัวเรือแล้วก็เอาตีนย่อแล้วก็ไกวนั่นนี่แหละ
อุ๊ย
แม่น
มุกดาว่าได้ยินบ่าวพัดเว้าซี้ก็ยังอันนั้นอยู่เดะนี่
บ่าวพัดว่าคนเนาะ บ่าวพัดว่าคนบ่าวพัดก็แนมเบิ่งอะแต่ว่าต้นโตบ่เห็นเห็นแต่ตีนควายโลเลโลเลอยู่ในนี่แหละ
อุ๊ย ช่างว่า
หากตีนคน
เออ
บ่าวพัดแนมเบิ่งสองเทื่อยังตีนคน บัดพอบ่าวพัดย่างเข้าไปใกล้ๆแล้วบ่เห็น
อ้าว
แม่น
โอ้
อันนี้ ก็บ่ฮู้ว่าบ่าวพัดไปสื่อสารได้จั่งใด
บ่แม่นเป็นนำบ่าวพัดแบบว่าถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบบูชาอันนี้เพิ่นนี่บ่
บ่าวพัดก็แต่ยังน้อยบ่าวพัดก็เห็น
เห็นแต่ยังน้อยพู้
แม่น
โอ้สมบ่
เพราะว่าบ่าวพัดเห็นแต่มาแต่ยังน้อย
โอ้ยเห็นแบบซี้
แม่น
คันถือคนจิตอ่อนนี่บ่ได้เด้เนาะ
แม่น เพราะว่าแต่กี้ก็ไปหาหน่อไม้กับแม่เนาะ ไปหาหน่อไม้แม่ไปขายเครื่องตลาดแต่กี้บ่าวพัดก็ยังน้อยยังส่ำน้องบอมนี่บ่
อืม
ผัวอยู่นำแม่ เพราะว่าแม่เฒ่าเสียแล้วเมื่ออยู่นำแม่คืน โดยเพิ่นเอาผัวใหม่
โดย
เมื่ออยู่นำเพิ่นคืนก็ทุกข์ยากเนาะเพิ่นก็ไปหาหน่อไม้หน่อแมงขาย
โดย
เพราะว่า เพิ่นก็หาบเข่ง เพิ่นเฮ็ดนาหมู่เด้เพิ่นเฮ็ดนาหมู่เพิ่น
อืม โดย
หาบเข่งเนาะเพิ่นก็ย่างก็ข้อยก็ย่างนำหลังเพิ่นแม่แม่แม่นไผยืนอยู่ในเถียงนาน่ะ
โอ้ย
เพราะว่าเถียงนาหลังนั้นน่ะคนหากะตายใหม่ๆ
โอ
พวกเขาตายอยู่บ้านพี่
้ โอ้ๆ
แม่มีคนยืนอยู่เถียงนาใส่กุ๊บแม่ก็โอ้ยเว้าไปทุกที่แม่ว่า
อืม
เอากะอีหลีเด้แล้วควักอยู่แวบๆอยู่ว่ะ
อ้าว
เห็นอยู่แล้วควัก แล้วเอามือควักแวบๆๆอยู่
โอ๊ย
ประมาณ3 โมงเช้า
โอ้เห็นนะหั้นนะ
เพราะว่า แม่นหาบหน่อไม้มาแต่นา
โอ้
สิเข้ามาบ้าน
แล้วถามอีกเรื่องหนึ่งเนาะ อา อันที่ว่าอันเข้าไปมื้อนั้นน่ะที่ว่าเพิ่น มีแรงน่ะ เคยแบบสื่อสารกับเพิ่นอยู่บ่เคยเห็นเพิ่น
ตัวนี้ หลังจากตอนเพิ่นตายทำอิฐ บ่าวพัดหั้น คันเห็นก็บ่ว่าแนวใดแบบมันแบบ บ๊ายๆบี้ๆแม่น
โอ้ บ่อยากนั่นปานใด
บัดนี้ แม่นบัดนี้มามื้อแลงแล้วบ่าวพัดมานอนแล้วบ่าวพัด ผันว่าให้บ่าวพัดน่ะไปแก้เสือกมัดคอให้แน่ว่ะ
อื
แม่น
ม
บ่าวพัดไปตอนครั้งแรกน่ะไป หมู่เว้าว่าเห็นได้เฮ้ยว่าไปประมาณ5 โมงเช้า
อือๆ
เฮาก็บ่ได้อยากเห็นดอกแต่ว่าเฮาหักจำเป็นไปหาเครื่องขาย
โอ้ไปหาหมากกะทันบ่
แม่น หาอันเห็ดปวก
โอ้โอ้ๆเออๆ
ไปก็แนมไป กามักนาวนี่แตกอยู่แนมไปหา
อา
หากกะว่าปรากฏว่าคือหลายคนก็ว่าเห็นทางเฮาก็อยากเห็น
ๆโดย
หากกะแม่นบ่หรือบ่แม่นก็บ่ฮู้
อืม
พอแนมไปก็มันเฮ็ดทุ่มๆอยู่
ดำๆ
แม่นมันเป็นดำๆผัดหลังจากมาตอนกลางคืน แล้วมาพันว่า เฮ้ยว่าไปแก้เสือกมัดคอให้ในเด้อว่ะ
โอ้ย
เออ อยากไปเกิด อันนี้เรื่องจริงเลยบ่าวพัดพันนะพันแบบจริงใจเลย
อืม
แล้วทั้งนี้ก็เลยบอกว่า ตัวสิไปจังไดว่าบ้านตัวอยู่ไสว่ะเออเฮาสิเมื่อเอง แล้วบ่าวพัดก็จับเสียมมาขึ้นไปซับ
อืม
เสือกค่ะ
อืม
ตกปุลงมา ตกลงมาแหละ
ในความฝันน่ะบ่นี่
พัน
โอ
ต้กปุลงมาแล้วก็ว่าเออว่าขอบใจเด้อเฮ้ยว่าสิเมื่อแล้วว่าซั่น
โอ
แล้วข่อยก็เลยได้เสียมกับกระต่านะให้เพิ่นอันหนึ่ง
้ โอ้
แม่นเฮาว่าเสียมกับกระต่านี่ถือไปเกิดเด้อว่ะ
โอ
ก็มาเล่าสู่เมียพัง
้
เมียแล้วว่าเพราะว่ามื้ออันที่เพิ่นแขวนคอน่ะจุเฮาก็ได้ไป
โอ้ย
เบิ่งไปหยังนำกู้ภัยกับเจ้า
พอแล้วเว้ามาแล้วขนหัวลุก
แม่น
<laughs> เดี๋ยวลืมเอาของฝากให้
บ่ได้ย้านได้สมุกเอ้ย
โอ๊ย
แบบปกติ
เจ้าบ่ย้านแล้วข้อยน่ะมันหน้าหัวซี้แล้วนี่นะ เออ
โดย
อ้าวมาแต่ไทยแต่ของฝากอยู่ลาว
ป้าแนวของผักของตอนสาวมุกดามาแต่ไทยเนาะ
<laughs> บักเกี้ยงเด้อ
ขอบมุกขอบใจเด้อสาวมุกดาให้อยู่ดีมีแฮงเด้อสาวมุกดาเด้อสุขภาพเข้มแข็งตลอดไป
โด ย โด ย
บ่ว่าสิเดินทางไกลทางไกลขึ้นเหนือลงใต้ขอให้ได้แต่ความสุข ความเจริญเด้อสาวมุกดาเด้อ
โอ้ยขอบ
สาวมุกดาก็ผู้ดีเตรียมอุปกรณ์ไว้จะได้ฮะ
โอ้สิไปไสนี่นั่น
สิไปตัดลักหัวมาเฮ็ดหัวอีกก่อน
โอ้ เฮ็ดหัวอันเครื่องผักเราน่ะบ่
ใช่เฮ้ย ตัดหัวนี่ได้หัวเฮ็ดปลูกผักนี่แหละ
โอ้ทาง เอื้อยหล้าเพิ่นหากะมาบ่โอ้
อยู่ไสเฮ้ย
เอากระบอกอีบอกเขาบุกเบิก
อ้าวซะจั่งใดก็สิบ่รบกวนทางอ้ายเพิ่นเด้
แม่น
อเนาะก็จะได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่น
โดยเขาไปตัดลักก่อนกะบ่ใหญ่ดอกประมาณส่ำแขนส่ำหยังนี่แหละ
โอ้ ระวังเด้อ <laughs> เด้ออาหยอกๆๆเนาะ
บ่ย้าน โดยว่าพัดบ่ย้าน
โดยอ้าวก็มีแต่ว่ามื้อหน้าพาใหม่สิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่
โดย
มาที่แรกตกใจเดะนี่คิดว่าบ่เห็นบ่าวพัดบ่ฮู้ว่าไปทางใดว่าเห็นแต่ห้อยหมากกะทันเต็มอยู่พู้นน่ะ
โอ้ โดย กับพอดีเขามาโฮดผักโฮดสวน
<laughs> โดย โอ้ขายดีอยู่บ่
กะพอได้ขาย
อืมแซ่บอยู่บ่หมากกะทัน
โดย กะออกส้มๆหวานๆ
โอ้สิไปซื้อ <laughs>
กะพออันได้ใส่น้ำมันรถให้ลูกไปโรงเรียน
โอ้เอาถุงเท่าใดนั่นน่ะ
อันนั้นคือเฮาขายถุงละ10
โอ้มื้อละสิแวะซื้อซอยจักถุงจักใดเนาะโดยอ้าวสามีแต่ว่าบ่รบกวนเวลาเพิ่นมื้อหน้าพาใหม่สิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่เด้อเนาะโดยอ้าวสบายดีเด้อบ่าวพัดโด
โดย เอาไหมเถอะ ให้ไอ้มั่มแน่ลูกมั่มแน่ โดย สบายดี
ย